สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เพราะว่านี่อาจจะเป็นคำตอบของคุณ วันนี้แม่หมอมีคำถาม ที่ว่าสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ย จะได้รับความสำเร็จหรือไม่ สิ่งที่ได้ลงมือทำไปแล้วจะได้รับความสำเร็จหรือไม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราจะดูด้วยไพ่3สำรับเลยนะคะ สำหรับคำถามนี้ 3สำรับกันไปเลย จะได้รู้ว่าสิ่งที่ลงมือทำไปแล้วเนี่ย มันจะได้รับความสำเร็จหรือไม่ สิ่งที่ลงมือทำไปแล้วจะได้รับความสำเร็จหรือไม่นะคะ ดูกันก่อนว่า โอเค นี่ที่ผ่านมาก่อนที่จะลงมือทำ นี่ก็คือน่าจะคิดหนักเครียดหนักอยู่เหมือนกันนะคะ คิดหนักเครียดหนัก ลงมือทำไปแล้วก็ความเครียดก็ยังไม่ดีขึ้นเลย แต่ว่าสิ่งที่มันแย่ก็คือเหมือนเราไปจมอยู่ในกองแห่งความทุกข์หนักเข้าไปกว่าเดิม ทีนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า The Emperor ขึ้นมา บางทีสิ่งที่คุณทำเนี่ยน่าจะได้รับการยอมรับในระดับที่ดีเลยทีเดียว ขอเพียงแต่คุณอย่าเครียดไปก่อน อย่ากังวลไปก่อน อันนี้คือสำรับแรก เดี๋ยวเรามาดูสำรับที่2กันนะคะ สำรับที่2ดูว่าสิ่งที่ลงมือทำไปแล้วเนี่ย จะประสบความสำเร็จไหมแรกๆเนี่ยโอ้โห เครียดเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเราลงมือทำไปแล้วเราจะได้ดูว่า มันทำไปแล้วนะอันเนี้ย มันไม่ได้แค่ตั้งใจจะทำ เมื่อมาทำไปแล้วเราจับขึ้นมาแล้วปัญหาเห็นไหมคะ จับมาแล้วเราก็ต้องทำมันให้ได้ ทำให้มันได้ดี มันน่าจะเป็นงานที่ดีเลยทีเดียว ดูว่าไพ่มีคำแนะนำหรือมีอะไรบ้าง อย่ากลัวเลยค่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางอีกแล้ว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเป็นที่พึ่งที่ปรึกษา เห็นไหมคะนี่ สิ่งที่คุณลงมือทำไปนี้ได้รับการตอบรับมาแน่นอน อันนี้คือสำรับนี้ แต่เรามาดูในอีกสำรับหนึ่งว่า ดู3สำรับกันไปเลย เพราะว่าความเครียดมีเยอะแล้ว แรนดอมนี้ ถ้าใครดูเนี่ย แสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกับแม่หมอ สำรับเดียวเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอเปิดดูกันนะคะ โอเค สิ่งที่ลงมือทำไปแล้ว จะเป็นอย่างไร ดูสิ มันทำไปแล้วนะมันจะเครียดก็ไม่ได้เห็นไหมคะ คิดมาตั้งแต่ก่อนลงมือทำ ทีนี้เมื่อมันทำไปแล้ว โอ้ นี่คืออะไร ณ ตอนนี้มันไม่ต้อง ไปคิดอะไรแล้วล่ะค่ะ มันต้องบุกลุยล่วงหน้าตะลุยไปอย่างเดียวเลย อันนี้ก็คือ โอ้โห King of Pentacles เหรอ ดูซิมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหม อ๋อ ปัญหา คำแนะนำมีไหม อันนี้คืออะไร เดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่ทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มาดูพร้อมกัน ดูพร้อมกันเลยทีเดียว 3 สำรับว่ามันคืออะไร นี่ค่ะ คือความเฉิดฉาย คือความอยู่ในห้วงคิดคำนึง โอเค ทีนี้เรามาดูว่าไพ่3สำรับบอกอะไรเราบ้าง ไพ่3สำรับบอกว่าสิ่งที่คุณทำลงไปแล้วเนี่ย คุณทำลงไปแล้วก่อนที่คุณจะทำคุณคิดมาก เครียดมาก คุณไม่มั่นใจมากๆ คุณรู้สึกว่าโอ้โห มันจะรอดไหมเนี่ย มันจะเป็นยังไง เราจะต้องทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มกำลังนะ เมื่อได้ลงมือทำไป ถามว่าคุณยังเครียดไหม คุณก็ยังเครียดอยู่ แต่คุณก็ พยายามที่จะทำยังไงถึงจะหาหนทางรอด ทำยังไงถึงจะได้รอดจากเกมนี้ คุณก็ใช้อาวุธที่คุณมี ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีอย่างเต็มที่ พยายามที่จะมีความเป็นตัวของตัวเอง พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดณจุดนี้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าดูว่าในอนาคตเนี่ย คุณจะได้รับการตอบรับที่ดี ได้รับการ เขาเรียกว่า ได้รับการยอมรับ ได้รับการยกย่อง แล้วก็คุณจะมีความมั่นใจ สามารถเห็นไหมนี่นอนตลอด สามารถลุกขึ้นมายืนได้ สามารถที่จะเฉิดฉายในแวดวงการงานที่เป็น กลุ่มเดียวกับที่คุณเลือกทำ ถ้าคุณทำอย่างสมมุติคุณทำร้านอาหาร คุณก็จะเป็นร้านที่มีลูกค้าติด มีคนรู้จัก มีคนเช็คอินบ่อยๆ เป็นที่ยอมรับของหลายๆคนหลายๆท่าน ทีนี้จะบอกว่าไพ่มีคำแนะนำอะไร ไพ่มีคำแนะนำว่าให้คุณ คุณเคยเข้มแข็งก็ขอให้ยืนหยัด ขอให้อดทน ขอให้ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยพรอยู่ด้วย คุณมั่นใจได้เลยว่ายังไงคุณต้องรอด เห็นไหมคะ คุณได้รับการยอมรับ ได้รับการชื่นชม เพราะฉะนั้น คำแนะนำก็คือ คุณอย่าไปกังวล อย่าไปคิดมาก ลุกขึ้นต่อสู้ ยืนหยัด แล้วก็รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการอาจจะฝึกนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ มั่นใจในตัวเองให้มากๆ เพราะว่าบางทีสิ่งที่คุณมองเห็น อนาคตเล็กๆ หรือว่า จุดประกายเล็กๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำอยู่ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเห็นไหมคะ คุณจะได้เฉิดฉาย คุณจะเป็นหนึ่งในกลุ่ม เป็นที่สนใจ เป็นที่ยอมรับ เป็นที่ใครๆเขาก็จะแบบว่า โอ้โห popular สุด แล้วก็จะเป็นที่รักของหลายๆคน เป็นที่ที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่า ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็รักผลงานของคุณชิ้นเนี้ย หรือว่างานของคุณที่คุณกำลังทำเนี่ย ไม่แย่แน่นอน และนี่มันเป็นโอกาสของคุณแล้วค่ะ ที่คุณทำได้ เห็นไหมคะนี่ The Wheel The Wheel มาแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ เทพเจ้านำทาง ให้คุณได้พบทางออกที่ดีแน่นอน ขอให้คุณมั่นใจแล้วก็ทำต่อไปให้ดีที่สุด ความสำเร็จจะรอคุณอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับ คนที่ชอบที่ใช่ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ